สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็อยู่กับน้องอ้นเนาะค่ะ มาถามตัวเลขแนวทางจากน้องอ้น น้องอ้นก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เอาเข้าไปถามน้องอ้นนำกันว่าน้องอ้นได้แนวทางตัวไหนมาฝากพี่น้อง FC ก็เข้าไปหาน้องอ้นพร้อมกันค่ะ
น้องอ้นก็จุดธูปอยู่ว่าสันครับนะเดี๋ยวพาไปฟัง น้องอ้นว่าน้องอ้นจุดธูปได้ตัวใดครับ พี่น้องครับ ตามสพระโชคมาเลยครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับน้องอ้นครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไดน้องงวดที่ผ่านมา
ซุยครับ
<laughs>
ถ้าศูนย์อยู่แท่นเลขสามจะถูกหลายอยู่ครับ
โอ้
ซุยซุยข่าวสองโตเลขถูก
เข้าสอง
ขาดตัวหนึ่ง
ผิดหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็ว่าเป็นหยังเนาะก็ถือว่าไก่เคียงเนาะ
ถือว่าใกล้เคียงครับ
โอ้ไก่เคียงมากเลย
พอ
สำหรับงวดนี้เป็นยังไงน้องอ้นสำหรับงวดนี้
งวดนี้ก็ ตัวเลขคล้ายๆอันเก่าครับ คล้ายงวดเมื่อกี้เลย
โอ้เลขจุดธูปมันบ่
แม่น9กับ7ก็มาคือเก่า
โอ้9 กับ 7มันอยู่ตลอด
9 กับ
เอา
7มาคือเก่าครับ
ก็สิสวยได้งวดนี้ คิดว่าเลขสี่ ขัน9 กับ 7นี่มันมีแนวโน้ม
9กับ 7มาสู่งวด บ่บนกับล่าง ก็แปลกอยู่เอาคือจุดได้แต่ตัวเก่าเถอะ
แปลกดีเนาะธูปเนาะ
ครับ
จุดออกมาได้ตัวเก่า
เลข
เคลื่อนไปตัวเดียวแม่นวะ
เก้า แม่นเลขเก้ากับเลขเจ็ดก็ยังอยู่คือเก่า
แปลกแปลก
เปลี่ยนแต่ตัวหลักร้อยแค่นั้น
เปลี่ยนแต่ตัวหลักลอย
ครับ
งวดที่ผ่านมาน้องอ้นก็ลงทุนเฉพาะเลขธูปอย่างเดียวเนาะ
แม่นครับคือตัวเลขถูก
งวดองค์หนึ่งว่ามีเลขฝันเนาะบ่ได้ฝัน
บ่มีครับงวดนี้มีเลขฝันอยู่ครับ
โอ้งวดนี้มีเลขฝัน
ครับ
น้องอ้นฝันมาจังไหนเนาะครับ
ฝันว่าแมสซี่เพิ่น มาเขียนใส่มือให้
โอ้แม่ชีวัดใด
แมสซี่นี่บ่รู้ว่าวัดใดหรือว่าจะเป็นเจ้าที่
บ่ฮู้ว่าวัด
หรือว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าของก็บ่รู้ครับ
โอ้อาจจะเป็นปู่เป็นย่าเป็นแม่ชีเป็น
ครับ เ
เจ้าของสถานที่อยู่นี่เด้เนาะ
พิ่นใส่ชุดขาวมาไหมครับ ใส่ชุดขาวมาเขียนใส่มือให้
โอ้ โอ้เว้าแล้วยังขนหัวลุกเลยนี่
สามตัว สามตัว
เขียนให้3 ตัวเลยติ
ครับ
น้องอ้นฝันโดนแล้วบ่
ฝัน น่าจะได้4-5มื้อแล้วครับ
สี่หามือขึ้นหลังนี่แหละติ
ครับ ตัวเลขอะ
ฟาด ฝันคักตัวนี้ฝันว่า มาเขียนใส่มือให้เลยวันนี้
แม่นครับเขียนใส่มือให้เลย
คันฝันยังสิตามปกตินี่น้องอ้นเคยฝันแบบนี้บ่ครับ
ก็เคยครับ เคยอยู่เพิ่นเขียนงวดนั้นเขียนให้ เลข6กับเลข9หันหัวใส่กัน แต่มันมาออกงวดหลัง งวดออกหก งวดก่อนที่ออก69ครับ
โอ้แต่ว่างวดนั่นจริงๆบ่ออกแม่นบ่
มาออกน้ำกล
มาออกน้ำกลแต่เคยฝันแสดงว่าฝันแม่นเคยฝันแม่น
ครับ ก็ลองเบิ่งครับว่ามันสิแม่นบ่
<laughs> งวดนี้เนาะ
ครับ ก็
ทุ
เลขก็
ติ
453ครับเลขฝัน
อ๋อ โอ้เลขฝันนี่453
ครับ
ส่วนเลขธูปมัน น้องอ้นไอ้ได้ถ่ายรูปไว้บ่อันเลขธูปเฮา
ใช่ครับ เป็นตัวนี้ครับ
โอ้ตัวน้อยเนาะ เห็นบ่เนาะพี่น้อง เอาเห็นครับ497เนาะ
ครับ
น้องอ้นจุดมือใดเนาะธูปเนี่ย
ชุดเมื่อวานนี่ครับ
โอ้มือว่านนี่ตัวนี้วันพระ
ครับ
นั่นพระได้เนาะว่านเนาะ
ครับ
497 บาท เอาบ่แน่แล้วครับ
อืม
กลับมาอีกแล้ว97 มา
9 กับ7มาอีกแล้วครับ
งวดที่ผ่านมามันได้
079
079หน้างวดนี้ได้497เอาเป็นเลขงามเด้อนี่พี่น้องให้ตัดเอา
ตัดออกครับ
ตัดเสือเอาเด้อแต่ว่าน้องอ้นตัดให้และล่ะเดี๋ยวพี่น้องจังเบิงครับ จังเบิงตัวเลขที่น้องอ้นตัดไว้ให้
ก็แปลกอยู่จุดแต่เลขเก่าแท้
แต่ว่าอัน ธูปกับธูปคนละนั่นที่
แม่นครับ
ธูปคนละกองคนละชุดแต่ออกมาเป็นเลขตัวเดียวกัน
แม่น สองงวดต่อแล้ว
สองงวดเนาะ
ครับ
ครับงวดนี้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 นี่มีสิทธิ์โป่งปังเลยพี่น้อง แอดนี่มักเลยล่ะเลข งวดนี้497นี่
แต่สิตรงกับเลขกันบ่
แต่ว่ากับเลขซุมนี้นี่ ก็เป็นเลขที่ ดังมาพอสมควรเนาะ
อืม ยามมันดังคือจั่งงวดเมื่อกี้79
มันอาจจะออกงวดนี้อะไรได้79เนาะแต่ว่า 79เนี่ยบ่ดังปันตัวอื่นเด้
แม่น อืม
แต่ซุ่มตัวอื่นหันซุ่มติดซีสิดังกว่างวดนี้
อืม
ตามที่ฟังมา
จะซื้อส่ำนี้แหละครับบ่ซื้อหลาย
น้องอ้นได้ลงทุนไปเนี่ย
ยังเลยครับ
อ๋อยังบ่ทันได้ลงทุน แต่ว่า ตัวเน้นๆก็มีในใจแล้วแม่นบ่
ครับ ก็คือเลขธูปแหละครับ
เน้นๆก็คือเลขธูปติ
ตัวเน้นๆเน้นๆก็สิเป็น
น้องอ้นก็ลองไอ้ว่านจับไอ้หันให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่งด้วยนี่ ครับเอาตั้งเลยครับ มาเด้อพี่น้อง ครับที่อยู่ข้างบน เลขธูปครับเลขธูปพี่น้องเห็นไหมครับ497เนาะน้องอ้นเนาะ
ครับ
อันนี้ธูปจุดมือว่านนี่ครับสดๆร้อนๆครับจุดวันพระครับ น้องอ้นก็ตัดให้แล้ว ก็มี49 47 97นี่อ้น97นี่วงกลม
คือเน้น
หมายความว่า ตัวเน้นมันบ่น้องอ้น
เน้นครับ
แล้วก็เป็นตัวที่น้องอ้น
มัก
ชอบบ่
แม่นครับ
ชอบ น้องอ้นชอบ97ครับน้องอ้นได้วงกลมให้พี่น้อง FC เนาะ ส่วนข้างใต้ลงมานี่ เป็นเลขฝันเนาะน้องอ้นเนาะ
เลขฝันนะครับ
น้องอ้นฝันว่ายังไงก็ไอ้
ฝันว่าแม่ชีหรือ เพิ่นใส่ชุดขาว มาเขียนใส่มือให้ครับ
โอ้ยมาเขียนใส่มือให้เลย
ครับ บอกว่า จะเอาเลขให้ว่าซั่นแบมือมาว่าซั่น
โอ้
เลยแบมือให้เพิ่นก็เลยเขียนให้ตัวนี้ครับ453
453
ครับผม
บุ้ย คือฝันคักฝันแหน่ทนอพี่น้องบาทนี้ สิบ่ได้จัดหรือบ่นอบาทนี้53นี่งามเด้อพี่น้อง
งวดนี้ก็มีสองชุดส่ำนี้แหละครับ
สองชุดนี่บ่เลขบ่หลายโตเด้งามพร้อม น้องอ้นตัดให้แล้วเด้อพี่น้องน้องอ้นตัดให้มี4 5 4 3 5 3สำหรับเลขฝันเนี่ยน้องอ้นมักที่สุดตัวใด
53ครับ
น้องอ้นเอาขีดเส้นใต้ให้นี่แหละขีดเส้นใต้นะ53ให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่ง อย่าเด้อครับพี่น้องนั่นน้องอ้นขีดเส้นใต้ให้แล้ว ตัวที่น้องอ้นมักที่สุดสำหรับเลขฝันครับ เลขฝันน้องอ้นมัก53เลขธูปน้องอ้น มักที่สุดคือ97ครับ น้องอ้นขีดเส้นใต้ให้53พี่น้องก็ไปวิเคราะห์เบิ่งได้ครับเด้อไปวิเคราะห์เบิ่งอันนี้ก็เป็นแนวทาง ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆได้ครับให้พินิจพิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่ลงทุน 497เลขธูปครับ49 47 97ครับน้องอ้นตัดให้เรียบร้อยครับ แล้วก็เลขฝัน น้องอ้นฝันว่า ผู้หญิง คล้ายๆกับแม่ชีนี่แหละครับใส่ชุดขาวเนาะ แม่นบ่น้องอ้น
ครับผม
ใส่ชุดขาวแล้วก็มาเขียนใส่มือให้น้องอ้นครับ มาเขียนใส่มือให้น้องอ้น453โอ้ยพี่น้องคือคักแต่เขียนให้3ตัวเลย แล้วก็น้องอ้นตัดให้ก็มี45 43 53คือตัวเน้นครับ เอาน้องอ้นสำหรับคลิปนี้ก็ น้องอ้นมีหยังที่สิฝากถึงพี่น้อง FC เฮาบ่ครับ
ครับฝาก FC นะครับ ตัวเลขอาจมีหลุดมีเข้าบ้างนะครับ ก็เป็นแค่แนวทางในการ พิจารณาเบิ่งครับ
เป็นแนวทางในการลงทุนซื้อหวยรัฐบาลเนาะ
ครับผม มันก็มีหลุดมีเข้าแน่แล้วแต่น้องอ้นก็บ่มั่นใจ ปานใดดอกว่ามันสิออก แต่ว่าก็เป็นแนวทางให้ FC ครับ พอ FC ใน Facebook ก็ติดตามตลอด ก็ขอเข้ามาเรื่อยๆก็ยังทันได้ให้เพิ่นคือกันครับ
อ๋อครับ
ก็สิเริ่มให้มื้อนี้ล่ะ
ครับเอาพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งในเพจของน้องอ้นก็เบิ่งใน YouTube ก็ได้คือกันนะครับเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอาขอบคุณน้องอ้นหลายๆเด้อครับสำหรับงวดนี้ครับสำหรับมื้อนี้พร้อมครับ
ครับ
ให้โชคให้หมานเด้อน้องอ้นก็ได้ให้สุขภาพแข็งแรง
ครับผม
แล้วก็ให้พี่น้อง FC เฮาก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆทุกผู้ทุกคนครับ เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ